เมื่อเร็วๆนี้ งานนิทรรศการอุตสาหกรรมต่อเรือและวิศวกรรมนอกชายฝั่งปี 2023 ได้จัดขึ้นที่เมืองหนันทน มณฑลเจียงซู ธีมหลักของนิทรรศการคือ สร้างคลัสเตอร์วิศวกรรมนอกชายฝั่งและเรือระดับโลก มีการเปิดตัวอุปกรณ์วิศวกรรมนอกชายฝั่งที่ทันสมัยชุดหนึ่ง นิทรรศการในครั้งนี้มีวิสาหกิจมากกว่า 200 รายได้เข้าร่วม มีเนื้อที่จัดแสดงรวมกว่า 12,000 ตารางเมตร ในงานจัดแสดงนั้นได้เปิดตัวเรือไฮเทคและอุปกรณ์วิศวกรรมนอกชายฝั่งรุ่นใหม่ รวมถึงเรือขนส่งสินค้าเทกองใหม่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และระบบพลังงานแบตเตอรี่ที่ใช้ในเรือ ในจำนวนนี้มีหลายชิ้นได้เข้าสู่ขั้นตอนการใช้งานแล้ว อุปกรณ์วิศวกรรมนอกชายฝั่งหมายถึง อุปกรณ์วิศวกรรมขนาดใหญ่ และอุปกรณ์เสริมสำหรับการสำรวจ ขุดเจาะ การแปรรูป การจัดเก็บ และการขนส่งทรัพยากรทางทะเล เป็นองค์ประกอบอเนกประสงค์ ใช้ระบบ New High Tech รวมถึงการผลิตที่ทันสมัย สารสนเทศ และวัสดุใหม่